เมื่อสักครู่นะคะ ก็ตอนท่านมาสเตอร์ให้ สติ MSR ว่าง แล้วก็โน้มเก็บกุศลรู้สึกปิติเจ้าค่ะ MSR ค่ะ
ดีงามเนาะเพราะคุณแป้งเนี่ย เป็น ผู้ที่ มีความเพียรในระบบพอสมควร มีความเพียรไม่พอสมควรอะเพียรมากเพียรมาก แต่ตรงเนี้ยคุณแป้งก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เวลาที่บางครั้งที่ เราเห็นความว่างเนี่ยนะเราเห็นเรา จิตที่บริสุทธิ์เราเหมือนลงจากรถอะมาสเตอร์จะยกตัวอย่างนี้ดีกว่านะ ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่บนรถก็หมายถึงว่าไอ้จิตบริสุทธิ์ตัวเนี้ยมันเกาะ จิตวิญญาณในขันธ์ห้าอยู่ตลอดเวลาเรานั่งรถ มันไปทำอะไรชนอะไรวิ่งไปไหนไปไหนเราก็ไปเข้าด้วย เนี่ยแต่ถ้าเราหยุดเราถอดถอนตัวเราออกมา เราจะเห็นรถ วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ นะ ความเร็วแค่ไหนแล้วมีความเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอากาศบริเวณนั้นเป็นยังไงแล้วนอกรถอ่ะ ข้างนอกตัวรถเนี่ย มันมีผลกระทบอะไรบ้างเนี่ย มีฝุ่น แล้วก็รถ วิ่งไปเนี่ยมันมีแหวกอากาศไปเนี่ยต้นไม้หรือใบไม้มันปลิวมันอะไรยังไงมันจะเห็นสภาพสิ่งแวดล้อมหมดเลยหมายถึงว่า จิตบริสุทธิ์ของเราเห็น ไอ้รูปนามขันธ์ห้าเราเนี่ย มันไปปะทะกับอะไรเยอะแยะมากมายเห็นไหมปะทะกับ รูปนามอื่นๆก็เยอะแยะมากมาย ปะทะกับความโลภความโกรธความหลงปะทะกับอวิชชาปะทะกับอะไรเยอะแยะมากมาย จริงๆเขาไม่ได้ปะทะหรอกมันก็เขาไม่รู้น่ะ มันก็เป็นการนั่นกันไปกันมาคือคนเราเนี่ยความสุขเนี่ยบางทีอ่ะ มาสเตอร์เห็นคนอยู่คนนะ เขาขี้เหนียวมากเลย ขี้เหนียวไม่ใช้เงินนะแต่เขาหาเงินด้วยความลำบากมากเลยเขาตื่นเช้ามืดมาแล้วก็ไปทำงาน ไปดูแลกิจการอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็บ่นเหนื่อย เหนื่อยเลยอย่างงู้นอย่างนี้บ่นตลอดเลยนะ ทีนี้ เราก็ไปตัดสินเขาเสมอเลยว่า จะเหนื่อยทำไมนะจะไปทุกข์ทำไม แล้วเดี๋ยวก็โดนเขาโกงเงินบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะ จะไปเหนื่อยทำไมจะไปทุกข์ทำไม แต่ปรากฏว่า เราไปดูรูปนามขันธ์ห้าเขาจริงๆกลายเป็นว่าเขามีความสุขการที่เขาได้ทำงานเขามีความสุขการที่เขาได้โลภ เขามีความสุขในการที่เขาได้ มีโทสะบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นความที่เขาอยากจะว่ารันต่อไปเรื่อยๆในชีวิตของเขา แต่เขาจะไม่มีโอกาสที่ได้มาเจอความว่าง ได้ง่ายๆมันจะหนาขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นคุณแป้งเนี่ยได้ถอยมาได้ในระดับหนึ่ง แล้วเรารูปนามขันธ์ห้าเนี่ยทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพด้วย แล้วมันก็แผ่บารมีไปถึงคนข้างเคียงด้วย นะก็จะมี สภาวะของปัญญาหรือว่าอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะมันกระทบกันไปหมดเลยคนรอบข้างเรา หรือว่า สิ่งรอบข้างเราก็จะเห็นนะ เห็นว่ารูปนามนี่มันกระทบกับอะไรแล้วเราสนใจไหมหรือไม่สนใจ อ้าวก็สติ MSR ว่างไว้เนี่ยนั่นแหละดีงามสภาวะดีขึ้นเยอะมากมายคุณแป้งนะ
เจ้าค่ะขอบคุณค่ะเห็นค่ะเห็นรอบข้างว่าเปลี่ยนจริงๆค่ะ MSR ค่ะ
จ้ะน้อมกุศลเก็บกุศลนะ จ้ะ